เป็นคนอีสานตั้งแต่กำเนิดพ่อแม่ปู่ย่าตายายบอกตั้งใจเรียนเดอ้อลูกหลานจะได้ไปเป็นเจ้าคนในคนอยากจะหนีความลําบากไปเรียนเกษตรบุรีรัมไปเรียนแม่โจ้แล้วก็ไปต่อที่อเมริกาครับและมีโอกาสได้ไปทํางานกับบริษัทท็อปเทนของอเมริกาที่ชื่อว่าจอห์นเฮนสวดครั้งนั้นนี่ก็ได้ไปรับงานการขึ้นสู่ตําแหน่งของจอร์จดับิลบูชพมมีเงินเดือนแต่ความสุขทางใจไม่มี คุณพ่อเสียชีวิตตอนนั้นอยู่อเมริกาก็ไม่ได้กลับเจอความทุกข์เนี่ยมนุษย์มันจะหาทางออกก็จึงเป็นที่มาทําให้ตัดสินใจเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาก็เลยได้ไปอ่านเจอเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พระองค์พูดถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาความยากจนและเป็นทางออกของมนุษยชาติตั้งแต่เล็กก็เห็นความลําบากยากเข็ญของชาวนาอยู่แล้วก็เลยทําให หลวงพ่อได้ศึกษาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริงพอบวชเสร็จบินกลับมาภาวนาอยู่กับหลวงพ่อทูลขิปะปัญโยวัดป่าบันคอครับหลวงพ่อก็ส่งขึ้นไปที่ดอยผาส้มเรามีโอกาสเปิดโรงเรียนให้เด็กบูรณาการตามภูมิสังคมเรียนวิถีชีวิตเศรษฐกิจกับจิตใจเนี่ยมันควรจะพัฒนาไปพร้อมๆกันเกิดเป็นดอยผาส้มโฮมสกูลครับ อาจารยักษ์ท่านไปเห็นท่านก็ได้นิมนต์หลวงพ่อสังคมนี้ลงมาช่วยสร้างโรงเรียนปูทะเลมหาวิชาลัยมาบเอื้อง <S <S 1> <S 1> เนื่องจากว่าเกือบครึ่งชีวิตของเราเนี่ยออกจากบ้านเกิดเมืองนอนไปเรียนหนังสือไปทํางานที่อื่นมันก็มีกิจสํานึกรักบ้านเกิดคิดไว้ในใจลึกๆว่าทําอย่างไรเราถึงจะตอบแทนคุณแผ่นดินเกิดของเราได้และด้วยปัญหาของพื้นที่สุรินทร์เนี่ยคือชาวบ้านเป็นหนี้ครั เพราะเขาปลูกพืชเชิยงเดียวพอเกี่ยวข้าวเสร็จก็ไม่มีน้ําที่จะทําอย่างอื่นพืชหลังเก็บเกี่ยวก็ไม่สามารถทําได้ยิ่งทําก็ยิ่งเป็นหนี้เราเคยทํามาเยอะแล้วไงที่ดอยผาส้มก็สําเร็จมาแล้วที่มาบเอื้องเราก็ทําสําเร็จมาแล้วพิสูจน์มาเป็นสิบสปีถ้าที่เราเองไม่ทําใครจะไปทําดังนั้นก็คิดได้ว่าเราต้องทําให้ดูพอจะมาลงมือทําก็มาเจอพี่ชายอีกครับ พีช่ชายไม่ยอมอีกเขาก็ทํานาแบบขายข้าวปีละหลายแสนเน่ะเขาก็ไม่อยากจะทำอ้เอามาขุดเป็นลุมเป็นบอ่อหรอกแรกๆชาวบ้านหาว่าเราบ้า,าก็ไม่สนใจแล้วเขาโอ้ยหน้าดีๆเอาไปขุดเป็นลุมเป็นบอ่อมืดแต่หลวงพ่อนี่ศรัทธาแล้วไงแล้วก็มั่นคงแล้วว่าถ้าทําตามแนวทางพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมันจะมั่นคงและยั่งยืน ปี2556มีโอกาสได้เข้ามาร่วมง,งานกับโครงการตามรอยพ่อของแผ่นดินเนี่ยและที่สำคัญเราได้ไปพบก,กับแฟนเค้กกับบอยพิศนุจำได้ว่าไปแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยได้ไปเรียนรู้การทำเกษตรแบบผสมผสานที่มีชื่อว่าโคกหนองนาจนถึงวันนี้จนกระทั่งมาปีที่สองเชิญเขานี่มาช่วยกันสร้างรูปแบบแห่งความสำเร็จเขาก็บอกเอาสิหลวงพ่อจากนั้นพี่ชายก็เริ่มเห็นว่า ที่เราทำมามา3-4ปีนี่มันเริ่มเขียวกระจีมีกินมีอยู่มีใช้ครับและที่สำคัญคือนาเขานี่ร้อนและอุ่เลยเวลาเขาเดินเข้ามาส่วนของหลวงพ่อกับของน้องสาวนี่เย็นสบายเขาก็เลยบอกหลวงพี่ผมตัดสินใจแล้วละ่ะผมอยากทำบ้างเนี่ยที่มาตอนนั้นตั้งใจมากเลยจะทำให้เป็นตัวอย่าง่เฉย อย่างน้อยก็ถ่ายทอดให้พวกนี้เป็นพี่เป็นน้องเขาก็เรียนรู้และที่เขาเองก็ทําเสริมเกิดให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนต่อไปพอมันเริ่มได้ผลชาวบ้านก็เริ่มมาดูเริ่มมาเห็นก็เลยเป็นที่มาของการอบรมทําเป็นศูนย์การเรียนรู้ถ้าพูดถึงหลวงพ่อสังคมทนปัญโยค่ะถือว่าท่านคือ คือผู้ชี้ทางพี่เลยนะเป็นตัวเชื่อมที่พาให้พี่ไปเรียนรู้หลักของการทําเกษตรทฤษฎีใหม่เนาะพี่มองว่าคือถึงพี่ไม่มีเงินจริงๆอ่ะสุดท้ายแล้วพี่สามารถดํารงชีวิตอยู่ได้ในพื้นที่ของพี่ได้คือว่าเราสามารถสร้างคลังอาหารไว้ในที่ของเราได้แล้วเราก็สามารถมีกินได้แล้วพอเราอยู่กับระบบที่เป็นธรรมชาติอย่างนี้ยค่ะมันจะเกิดความรู้สึกสุขใจอ่ะพ่ะเจ้าอยู่วัดเน้นตลอดเวลามีน้ําก็มีชีวิตพอมีน้ําชาวบ้านก็ ได้ปลูกหลังการเก็บเกี่ยวเศรษฐกิจพ่อเพียงนี่หัวใจของมันก็คือทานนั่นเองพระพุทธเจ้าก็สอนอนุปุพิกถาก็คือสอนเรื่องการทานก่อนทานรักษาศีลภาวนาเนฆขมมะเป็นขั้นเป็นตอนพระเจ้าอยู่หัวก็เน้นการพัฒนาเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนกันท่านเขาเรียกว่าบูรณาการภาษาธรรมมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้กินได้ก็คือทำแล้วก็ให้เอาลอสต์อิสเอาเกิน ดังนั้นพุทธศาสนากับศาสตร์พระราชาเนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็เป็นเนื้อเดียวกันเลยถ้าเราน้อมนําแนวคิดเศรษฐกิจกพอเพียงไปทําในพื้นที่ของท่านทุกที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยเนี่ยศาสตร์พระราชาเป็นการแก้ไขปัญหาได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนจริงๆครับ